อุ๊ยยังไง พระเอกดังหลุดปากมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับแอฟสูง หลายคนทั้งลุ้นทั้งเชียร์กันสนานหวังว่าสักสักวันจะได้เห็นนางเอกลูกหนึ่งแอฟทักษอรกับพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์พัฒนาความสัมพันธ์จากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริง ซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งมีโมเมนต์หยอดหวานแซวกันออกสื่อจนแฟนๆจิ้นกันจิกหมอน ล่าสุดได้เจอกับหนุ่มนนกุลก็ไม่พลาดถามถึงประเด็นนี้ทันทีก็ได้คำตอบว่า ก็ชมพี่เขาสวยมากอยากจะพิมพ์ตอบ แต่ก็เคยชมพี่เขาไปแล้วเลยอยากเปลี่ยนคำชมไปเรื่อยๆ ถามว่ารู้สึกยังไงก็ดีใจอยู่แล้ว ส่วนกระแสที่แฟนๆลุ้นให้เป็นคู่จริง นนกุลบอกว่า ก็ถ้าในอนาคตมันพัฒนายังไงก็ให้เป็นเรื่องของอนาคต ถามว่าตอนนี้พัฒนาถึงขั้นไหนก็เป็นพี่ที่สนิทมากๆคนนึง แต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในอนาคตเราไม่สามารถกำหนดมันได้ ก็มีคุยกับพี่แอฟอยู่เรื่อยๆ ทั้งกระแสจิ้นที่เกิดขึ้น ซึ่งพี่เขาก็แฮปปี้มันไปในเชิงบวก ถามว่าเป็นไปได้ไหมคู่จริง ก็ถ้าเป็นคู่จริงเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ